ถ้าอยากรักเขาไม่ต้องมารักกันเลยเข้าใจไหม
มีนา งานเธอนี่มันดีจริงๆเลยนะได้ชิมไวน์เยอะแยะเลยเลยเป็นลาภปากของพี่ไปด้วยเลยเนี่ย
จริงๆ แล้วเนี่ยแผนกอื่นไม่น่าได้มาชิมนะคะ ต้องเป็นคนในทีม VIP เท่านั้น
อุ้ยก็อย่าไปบอกใครสิรู้กันแค่นี้นี่ พี่สัญญาเลยนะวันงานประมูลเพชรเนี่ยทีม VIP ใช้ให้พี่ทำอะไรพี่จะทำเยี่ยงทาสถวายหัวไปเลยชวนพี่บ่อยๆนะ
สวัสดีค่ะคุณมีนา ทางเราเนี่ยได้เตรียมไวน์ เห็นว่าในงานเนี่ยมีทั้งเมนูเนื้อและก็แกะใช่ไหมคะ ไวน์ตัวนี้เนี่ยจะทานเข้ากับอาหารได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะว่ามีรสชาติที่ติดลิ้นอย่างยาวนานเลยค่ะ ส่วนตัวไวน์นะคะก็ทำมาจากองุ่นคาเบอร์เนสซาวิญองกับตัวเมโลค่ะ ที่หมักอยู่ในถังไม้โอ๊กมายาวนานถึง
18 เดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีนาเขาเป็น sommelier ประจำทีมเลยนะคะเรื่องไวน์เขาเชี่ยวชาญที่สุดค่ะไวน์มาจากไหนบ่มกี่ปีต้องกินกับอะไรนี่คือต้องถามมีนาเลยนะคะเขารู้เยอะรู้จริงค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้ชิมนะคะ
ค่ะ เอาก่อนเลยค่ะ พี่จี้
ฮะ
ต้องจับแบบนี้ค่ะ
อ้าวพี่จับผิดเหรอ อย่างนี้เหรอ พี่จับผิดมาตลอดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
มีนา มีนา เป็นไรอะ มีนา เป็นอะไรหรือเปล่าไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่ พี่ไปชิมไวน์ก่อนเลยนะ
แน่นะไม่เป็นไรแน่นะ
ค่ะพี่ ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวแกอยู่เคลียร์งานต่อใช่ไหม ฉันรีบไปก่อนนะพอดีมีนัดอะ
แม่กลับแล้วเหรอ
หน้าตามีความสุขจังเลยนะคะ กินไวน์หมดไปกี่ขวด
โอ้ยเยอะเลยแหละเพราะว่าพี่อะชิมอยู่คนเดียว
ไปกับมีนาไม่ใช่เหรอคะ
อืมใช่ แต่อยู่ดีๆมีนากำลังจะชิมไวน์อยู่ก็แบบขึ้นไส้อะอยากจะอ้วกขึ้นมาวิ่งเข้าห้องน้ำไปเลย
แปลกนะคะ ปกติมีนาชิมไวน์เก่งจะตายอ่ะ
ก็ใช่อะดิคิดดูนะนี่อาการหนักถึงขนาดที่ว่าชิมไวน์ต่อไม่ไหวเลยจ้า แล้วก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อน ทางเราก็ ไม่อยากจะขัดนะเพราะว่ารู้ว่ากำลังจะมีข่าวดีแล้วนางยังไม่บอกพวกเราแน่
ข่าวดีเลยคะ
ๆอาการซะขนาดนี้นี่เลยจ้า มีนากำลังท้องอยู่แน่นอนพี่ว่า จอมพลนี่เห็นจ่องๆแบบนั้นนี่น้ำยาดีเหมือนกันนะเผลอแป๊บๆลูกคนที่สามมาแล้วจ้า ไม่ธรรมดา ไอเซนอยู่ปะ ไปเมาส์กับมันก่อนนะ
โอ้ยช่วงนี้วุ่นชิบเป่งเลยดูดิ ลูกก็ต้องเลี้ยงงานก็ต้องทำ
แล้วเมียมึงไปไหนอ่ะ
เมียกูเหรอ
เออ
มิกแม็ก
ช่วงนี้เขาขอออกมาอยู่ห้องแถวเนี้ย เขาบอกจะได้เดินทางมาออฟฟิศสะดวกเลย
แล้วไม่กลับบ้านเลยเหรอวะ
ไม่ค่อยได้กลับอ่ะ
ฉันว่ามันแปลกๆว่ะ ปกติก็กลับบ้านเนี่ย มึงไม่รู้สึกแปลกเหรอวะไม่กลับบ้านเลยเนี่ย กูสมมุตินะ มีนามีชู้ปะวะ
เฮ้ยจะบ้าเหรอมีชู้อะไรบ้า
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูแค่สมมติ
ไม่ก็สมมุติอย่างอื่น
กูแค่สมมติเสียงดังคนเยอะคนเยอะคนเยอะ
แม่ไม่มาด้วยเหรอครับ หืม
พ่อบอกว่าแม่ไปทำงานต่างจังหวัดครับ เดือนหน้าถึงกลับ
ผมเองคุณ จะไปไหนให้ผมไปส่งไหม
ไม่เป็นไรอ่ะฉันไปเองได้
เอ้า โอ้เดี๋ยวด้วยคุณ นี่ กว่าจะออกถนนใหญ่เนี่ยอีกตั้งไกลเดินไปก็เมื่อยนะ และอย่างหนึ่งช่วงเวลาแบบนี้แท็กซี่ก็เรียกยากด้วยให้ผมไปส่งเถอะ ไอ้เรื่องที่คุณไปด่าคุณดนัยอ่ะตอนนี้เขารู้กันทั้งบริษัทแล้วนะ แต่จะว่าไป คนอย่างคุณดนัยนี่ โดนซะบ้างก็ดีเนาะ ชอบวางท่าทำตัวอย่างกับตัวเองเป็นผู้บริหารนะ เนาะ นี่คุณแพร ถ้าคุณมีเรื่องอะไรไม่สบายใจ หรืออยากจะปรึกษาใครสักคนน่ะ คุณพูดกับผมได้นะ
ขอบคุณในความหวังดีนะคะ แต่ฉันไม่ต้องการ
ถึงคุณจะไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรผมเต็มใจจะให้ ผมว่า ผมเปิดเพลงให้คุณฟังดีกว่า เผื่อว่ามันจะทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นมาได้บ้าง ปกติผมฟังเพลงนี้บ่อยๆเวลาผม เอ้ย ไม่ใช่เพลงนี้คุณผมตั้งใจจะเปิดอีกเพลงนึงแต่ว่า ผมฟังเพลงนี้ค้างอยู่อ่ะเอ้ยแต่จะว่าไปทำนองเพลงนี้มันก็โอเคเหมือนกันนะคุณ น่าจะทำให้คุณหายเครียดได้อ่ะเคยฟังไหม
มาจ้า ตามมาเลยจ้า ถึงแล้วค่ะชั้น4เหนื่อยหน่อยนะคะแต่ก็ตามราคานะ พอดีเจ้าของห้องเนี่ยเขาจะย้ายออกตอนสิ้นเดือนนี้นะจ๊ะ เห็นว่าจะไปอยู่คอนโดหรูใกล้ๆที่ทำงานนะจ๊ะ สงสัยว่าจะไปได้แฟนรวยอ่ะ อ้าวมาพอดีเลย
พี่แพร
อ่ะรู้จักกันเหรอจ๊ะ พอดีเขาจะมาเช่าห้องต่อจากเราอะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็คุยกันตามสบายเลยนะจ๊ะ
ตามสบายเลยนะคะพี่แพร
เธอคงสงสัยใช่ไหม ว่าทำไมคนแบบฉัน ถึงต้องมาหาห้องเช่าแบบนี้อยู่ บ้านของฉันล้มละลาย ฉันกำลังตกอับ ชีวิตของฉันมันไม่ได้สวยหรูเหมือนที่ทุกคนมองหรอกนะ
คนเก่งแบบพี่แพร ผ่านมันไปได้อยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณนะ เห็นป้าเขาบอกว่า เธอจะย้ายไปอยู่คอนโดแถวห้างเหรอ คอนโดแถวนั้นราคาแพงนี่ ดูเหมือนโชคชะตาของเราสองคนจะสลับกันนะ
ไม่หรอกค่ะพี่แพร โชคชะตาของลิตา อาจจะไม่ดีที่พี่แพรคิดก็ได้ค่ะ
ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเรื่องคนที่ออฟฟิศเขานินทากันเนี่ย เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ฉันแค่จะบอกเธอว่าให้เธอระวังตัวมากกว่านี้ อย่าให้ใครเอาเปรียบได้ โดยเฉพาะกับผู้ชาย
ฉันว่ามันแปลกๆว่ะ ปกติก็กลับบ้านเนี่ย กูสมมุตินะ มีนามีชู้ปะวะ